สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิ อิเล็กทริกครับ นัดที่ ห้า ฟิลิปปินส์ครับพ่ายกับทางด้านอินโดนีเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยทางด้านของอินโดนีเซียนั้นได้ประตูขึ้นนำสองประตูรวดในช่วงครึ่งแรกครับ จากทางด้านของแดเนียล ซายาวานในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และทางด้านของมาเซลิโน ฟอร์ดินันในนาทีที่ สี่สิบสาม ส่วนทางด้านฟิลิปปินส์ครับมาได้ประตูครับในนาทีที่ แปดสิบสาม จากทางด้านของลาสมัสเซนนะครับ จบเกมคู่นี้ครับฟิลิปปินส์พ่ายกับทางด้านอินโดนีเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะด้านกัมพูชาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านของทีมชาติไทยนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ช่วงครึ่งแรกนะครับจากธีรศิลป์แดงดา หลังจากนั้นครับนาทีที่ ห้าสิบ ครับเป็นสุมัญญาบูริสายครับ มายิงให้ทีมชาติไทยหนีห่างเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบ หลังจากนั้นครับกัมพูชามาตีไข่แตกครับนาทีที่ หกสิบแปด ครับจากด้านของเชียงจันเทียในนาทีที่ หกสิบแปด เกมทำท่าจะจบลงที่ไทยชนะ สองหนึ่ง ครับแต่แล้วครับนาทีที่ เก้าสิบ ครับเป็นธีรศิลป์แดงดาครับยิงเพิ่มให้กับทีมชาติไทยนะครับหนีห่างเป็น สาม ประตูต่อ หนึ่ง จบเกมคู่นี้ครับทีมชาติไทยเอาชนะด้านกัมพูชาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม เอ ครับอันดับหนึ่งเป็นทีมชาติไทย สี่ นัด สิบ แต้ม ตามด้วยอันดับสองอินโดนีเซีย สี่ นัดมี สิบ แต้ม อันดับที่สามกัมพูชา สี่ นัด หก แต้ม อันดับที่สี่ฟิลิปปินส์ สี่ นัด สาม แต้ม และอันดับที่ห้าบรูไน สี่ นัดไม่มีแต้ม กลุ่มนี้นะครับทีมชาติไทยครับได้ผ่านเข้ารอบกับอินโดนีเซียนะครับ ส่วนทางด้านกัมพูชาฟิลิปปินส์และบรูไนตกรอบนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ กลาสโกเรนเจอร์เสมอกลาสโกเซลติกไป สอง ประตูต่อ สอง อาบดีนเสมอลอสเคาน์ตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ฮาร์ทออฟมิเทเลียนเอาชนะด้านฮิมาเนียนไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ คิมานอกเสมอเซนต์เมเลนไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ลิวิงตันเสมอมาเทเวลไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเซนต์จอห์นสโตนพ่ายกับด้านดันดียูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะด้านเอ็กคิงตันไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เชฟเวนเดย์เอาชนะด้านแคมบริดจ์ไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ บาร์ลี่พ่ายกับด้านโบตันไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม และลินคอล์นครับเสมออิสวิชไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบรนท์ฟอร์ดครับพลิกล็อกเอาชนะด้านลิเวอร์พูลไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ โดยในนัดนี้ครับแบรนท์ฟอร์ดได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สิบเก้า ครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของโกนาเต้ หลังจากนั้นครับนาทีที่ สี่สิบสอง ครับแบรนท์ฟอร์ดหนีห่างเป็น สองศูนย์ ครับจากการทำประตูของโยฮันวีซ่า เริ่มต้นครึ่งหลังมาครับนาทีที่ ห้าสิบ ครับลิเวอร์พูลตีไข่แตกได้ครับจากออกเล็กแชมเบอร์เลนครับหลังจากนั้นเกมทำท่าจะจบลงที่ สองหนึ่ง ครับแต่แล้วครับนาทีที่ แปดสิบสี่ ครับแบรนท์ฟอร์ดหนีห่างเป็น สามหนึ่ง ครับจากทางด้านของไบอันอิเบโม จบเกมคู่นี้ครับแบรนท์ฟอร์ดเอาชนะลิเวอร์พูลไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศส สตาร์บูกพ่ายกับทางด้านทัวร์ไป สอง ประตูต่อ สาม ลิวเสมอกับทางด้านแรงไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มองเปรีเย่พ่ายกับทางด้านมักเซไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง และแลนครับเอาชนะด้านนีสไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ อันดับหนึ่งเป็นปารีสแซงต์แชร์แมง สิบเจ็ด นัด สี่สิบสี่ แต้ม ตามอันดับสองรองครับ สิบเจ็ด นัด สี่สิบ แต้ม อันดับที่สามโอลิมปิกมาร์เซย์ สิบเจ็ด นัด สามสิบหก แต้ม อันดับที่สี่แลนสิบเจ็ด นัด สามสิบสี่ แต้ม อันดับที่ห้าโมนาโก สิบเจ็ด นัด สามสิบสาม แต้ม อันดับที่หกลอริยองครับ สิบเจ็ด นัด สามสิบเอ็ด แต้ม อันดับที่เจ็ดเป็นลิวครับ สิบเจ็ด นัด สามสิบ แต้ม อันดับที่แปดลียง สิบเจ็ด นัด ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับที่เก้าเก่งมงฟู สิบเจ็ด นัด ยี่สิบสอง แต้ม อันดับที่สิบแรง สิบเจ็ด นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด เป็นนิสครับ สิบเจ็ด นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง ตูลูส สิบเจ็ด นัด สิบเก้า แต้ม สิบสาม ทัวร์ สิบเจ็ด นัด สิบแปด แต้ม สิบสี่ มงปริเย่ สิบเจ็ด นัด สิบเจ็ด แต้ม สิบห้า น้อง สิบเจ็ด นัด สิบเจ็ด แต้ม สิบหก อายาซิโอ สิบเจ็ด นัด สิบห้า แต้ม สิบเจ็ด เป็นแวส สิบเจ็ด นัด สิบสาม แต้ม สิบแปด โอแซ สิบเจ็ด นัด สิบสาม แต้ม สิบเก้า สตาร์บุก สิบเจ็ด นัด สิบเอ็ด แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ ครับ อองเช่ สิบเจ็ด นัด มี แปด แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เบอร์มิงแฮมพ่ายกับทางด้านมิดเดิลสโบรไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม นอริชซิตี้พ่ายกับทางด้านวัตฟอร์ดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สโต๊กซิตี้พ่ายกับทางด้านเพสตันนอร์ทเอนด์ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สวอนซีพ่ายกับทางด้านเบิร์นลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะด้านเรดดิ้งไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ วีแกนขอประทานอภัยนะครับ วีแกนนะครับ เอา <coughs> ขอประทานอภัยครับ วีแกนครับพ่ายกับทางด้านฮัลซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ควีนพาร์คเรนเจอร์เสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ